นี่ นี่ เนาะ
อยากกินดี แซ่บปะ
หวานขนาดเลย เข้าปาก ชีปากอะโฮ ขาลายน้ำจิ้มแจ่วดีขมขมขมอำลำเข้าปาก เนื้อญี่ปุ่นอันนี้นะซีนญี่ปุ่น นี่น้ำแจ่วดีขมขมเข้าปาก มาทำอิดโบจะบดจ้ำมันน้ำแจ่วเนาะนี่มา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  หวาน หวานขนาดเลย สุดยอด
Which one better?
โหเอ้ยชอบ this one โบจะมักตัวนี้เนาะเพราะตัวนี้มันจะมีความหวานกว่า ตัวญี่ปุ่นโบจะบ่ค่อยมักปานใดตัวนี้แซ่บ กัดเข้าไปนี่ได้ความหวานแล้วก็ได้ความหวานของน้ำมะพร้าวพร้อม ปากกะโฮนี่ จุ่มลงไป นี่ มามามา บัดนี้มาลองซีมเบิ่งปากกะโฮเนาะ มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาฟังเสียงปากกะโฮ นี่เข้าปาก สุดยอดเลยปากกะโฮ แซ่บสุดๆเลยเสือฮ้องไห้ก่อนเนาะนี่ เอ้ยจุ่มลงไปเลย เสือฮ้องไห้ก็ เป็นอันนั้นเนาะเป็นอันมันกรอบของงัวเนาะ นี่ ก็จะมากินแบบบ่จ้ำน้ำแจ่วเนาะมามามา แซ่บ หวานน้ำมะพร้าว สุดยอดเลย สบายดีอ้ายน้องที่เคารพฮักทุกๆคนทุกๆท่าน บ่ว่าสิอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกล บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะ เพื่อนๆจ้า มื้อนี้มากินจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มแบบสไตล์คนฮ่องกงเนาะ แล้วกะโบสิเอาน้ำซุปนี่เป็นอันน้ำมะพร้าวเนาะ น้ำมะพร้าวสดๆเลยนี่ เฮ็ดเป็นน้ำซุปเนาะนี่ มา มา เอาน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสำเร็จรูปจังซี่เนาะ อันนี้เอาวางไว้ใสก่อนเนาะ วางไว้นี่ก่อน อันนี้แม่นน้ำมะพร้าวเป็นกระปุกจังซี่เนาะ มา มา เทน้ำมะพร้าวลงไป แซ่บๆเด้อ วิธีที่ว่าเอาอันน้ำมะพร้าวมาเฮ็ดเป็นน้ำซุปนี่ เพื่อสิได้รสชาติของอันขาลายเสือฮ้องไห้ แล้วก็รสชาติของปลาแบบออริจินอลเลยเนาะ นี่ ใส่หมดเลย ใส่ลงไป แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟ ทัชแวร์นะสามี This one เหรอ อ๋อ โอเค แล้วก็ถ้าให้อันนั้นเนาะ ถ้าให้มันฟด ปิดฝาไว้ มาเบิ่งแม่ อันนี้หลากหลายขนาดเลย เบิ่งพุ้น สิมีทั้งปลากระโฮ แล้วก็เสือฮ้องไห้ หมูสามชั้น อันนี้มันขาลายญี่ปุ่นเนาะ ขาลายอันซี้นญี่ปุ่น ซี้นขาลายญี่ปุ่นเนาะ อันนี้นะ อันราคากะสิแพงแด่ แต่ของโบนี่แม่นโตนี้เลย ของโบนี่แม่นอันขาลายงัวเนาะ ขาลายงัว ขาลายแบบกรอบๆ เลยเนาะ แซ่บๆ เด้อโตนี้นะ อันนี้โบซื้อมา โบให้แฟนโบซื้อมา แล้วกะอันมาซอยเองเนาะนะ งามๆ ขาลายนะ งามบ่แท้ว่า แล้วกะจะมีปลากะโฮเนาะ อันนี้เนาะ ปลากะโฮเนาะ นี่ปลากะโฮ และที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่เลยท่านผู้ชม นี่เอี่ยนเนาะ อันนี้คือเอี่ยนทะเล อันนี้นะ เอี่ยนนั่นแบบคือเอี่ยนญี่ปุ่นนะ แต่ว่าโตมันสิใหญ่ๆ เด้ เอี่ยนนั่นอยู่ในฮ่องกงนี่นะ หั้นแหละ เอี่ยนฮ่องกง สิเอิ้นว่าเอี่ยนฮ่องกงซะเนาะ เอี่ยนทะเลฮ่องกง โตบักใหญ่ๆ โตส่ำแขนพี้ได้นี่ แต่ว่าแซ่บ สุดยอดเลย คันเอามาจุ่มนะ ปะ เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งให้หม้อฟดละ เฮาจั่งค่อยมาจุ่มนำกันเลย แต่ว่าที่โบขาดบ่ได้ก็คือ โบจะมีน้ำแจ่วอัน น้ำแจ่วดีขมๆ เนาะ น้ำแจ่วดีขมๆ มาอันจ้ำกินกับอันจิ้มจุ่มของโบเนาะ นำเนาะ มาเสริมใส่เนาะ แล้วก็ลืมบอกไปเนาะ น้ำแจ่วแบบสไตล์คนฮ่องกง เขาเจ้าจะเป็นน้ำแจ่ว อิหยังก่อสามี
ซาเต้
น้ำแจ่วซาเต๊ะเนาะ น้ำแจ่วซาเต๊ะก็จะมีอิหยังเกาะ กระเทียมเนาะ อันนี้กระเทียม แล้วก็หมากเผ็ด หมากเผ็ดเนาะ แล้วก็มีซาเต๊ะเนาะ น้ำแจ่วซาเต๊ะ แล้วก็ธรรมดามันจะมีอันนั้นเนาะ มันจะมีอิหยังเกาะ หอมป้อมหั้นนะ หอมป้อมเนาะ แบบอันจุ่มแบบจีน สไตล์จุ่มจีนนะ จะมีหอมป้อมหลายๆ เนาะ แต่ว่าโบจะมีอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงโบจะมาให้เบิ่ง ฟังกันสิ
How about ผัก You talk about ผักไหม
อ่ะ โอเค ส่วนแจ่วของโบกันนี่เลย แจ่วของโบเนาะ แจ่วเสริมของโบก็คือแจ่วบีขมๆ ขมอำลำเนาะ มากินกับอันขาลายงัวเนาะ นี่ มาตักใส่ถ้วย โบเฮ็ดไว้เนาะ เฮ็ดไว้กิน เฮ็ดไว้อันกินเป็นเดือน เป็นเดือน 2 เดือนก็ยังอยู่ได้ในตู้เย็นนะ เห็นบ่ นี่ ตักใส่นี่ ขมอำลำอำลำ นี่นะ โอเค และอันนี้ก็แม่นผักอิหยังก่อสามี
黃低菜
หวองไตชอยเนาะ หวองไตชอยเป็นผักของคิงเนาะ เกี่ยวกับหวองไตกับหวองไตกับ
黃帝
หวองไตก็แปลว่า
คิง
แบบคิงเนาะ คิงแบบอัน อิหยังเกาะ <laughs> ภาษาลาวเขาเจ้าก็สิเอิ้นว่า อิหยังเกาะ พระเจ้าชีวิตเนาะ ผักของพระเจ้าชีวิต โอเค เดี๋ยวเป็นจังใดน้ำตอนนี้น้ำก็เริ่มฟดแล้วเนาะเฮามาเริ่มจุ่มกันเลยแบบนี้นะท่านผู้ชมไปจุ่มกัน โอเค มาจุ่มกันเลย อย่าไม่มีนมไหมไม่มีนมไหมไม่มีนมไหมโอเคท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยโบก็สิมาแกะอันนี้เนาะมาแกะขาลายอันขาลายงัวญี่ปุ่นเนาะ What name เนื้อญี่ปุ่นนะสามี this one
近江牛。
กันก้องเหงาภาษาญี่ปุ่น is อะไรเนื้อวากิวเหรอ
วากิว
อ๋อ
โอมิ beef
โอ
ซีกาโอมิ beef
อ๋อซิกาโอมิบิบเป็นขาลายแม่นบ่อันนี้
Top three in ญี่ปุ่น
อ๋อโอเคโอเคไอ้ยะโบกะสิเขินๆได้เนาะนมกับบ่มี <laughs> เห็นบ่งามบ่ท่านผู้ชมตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาอันเท่าไหร่ก็
ตอนขี่
161เหรียญ40เซนต์เนาะ161เหรียญ40เซนต์โอเค อันนี้ไว้นี่ก่อนเนาะมาบัดนี้โบจะมาเริ่มทำอิฐกับเริ่มอันนี้เลยมาจุ่มอันนี้เลยเนาะจุ่มตัวนี้เลยนี่นี่มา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 นี่นี่ทำอิฐโบจะบอนจ้ำน้ำแจ่วก่อนเนาะทำอิฐจะบ่จ้ำน้ำแจ่วจะซิมเบิ่งรสชาติของอันซีนงัวเนาะว่าสิรสชาติจังไดสิหวานปานใดเนาะ
อยากกินดีแซ่บปะ
หวานขนาดเลยสุดยอดบ่มีกลิ่นคาวเลยท่านผู้ชมบ่มีกลิ่นคาวเลยบัดนี้มาลองเบิ่งอันขาลายตัวนี้เนาะอันนี้แม่นขาลายที่ว่าอันซื้อมาในตลาดเนาะขาลายก็งามงามท่านผู้ชมขาลายเห็นบ่นี่มานี่นี่นี่จุ่มทกจุ่มทกเนาะระหว่างขาลายตัวนี้กับขาลายตัวญี่ปุ่นว่าตัวใดสิแซ่บเนาะมาทำอิฐโบจะบดจ้ำมันน้ำแจ่วเนาะนี่มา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 หวานหวานขนาดเลยสุดยอด
Which one better?
โหเอ้ยชอบ this one
อืม
โบจะมักตัวนี้เนาะเพราะตัวนี้มันจะมีความหวานกว่าตัวญี่ปุ่นโบจะบ่ค่อยมักปานใดตัวนี้แซ่บกัดเข้าไปได้ความหวานแล้วก็ได้ความหวานของน้ำมะพร้าวพร้อม
อืม
ต่อไปจะมากินปลากระโฮเนาะปลากระโฮนี่ จุ่มลงไปนี่ มามามา How long?
นิดหน่อย more first.
นิดหน่อยมอเหรอ
You can กินเสือฮ้องไห้ first นะ
โอเค อันในขณะที่จุ่มอันนั้นเนาะจุ่มมันปลากระโฮอยู่โบก็จะมากินเสือฮ้องไห้ก่อนเนาะนี่เอ้ยจุ่มลงไปเลย เสือฮ้องไห้ก็เป็นอันนั้นเนาะเป็นอันมันกรอบของงัวเนาะนี่ก็จะมากินแบบบ่จ้ำน้ำแจ่วเนาะมามามาแซ่บหวานน้ำมะพร้าวสุดยอดเลยปลากระโฮโอเคแล้วบอก
อืม Maybe you try. You try.
โอเคบัดนี้มาลองซีมเบิ่งปลากระโฮเนาะมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาฟังเสียงปลากระโฮอันนี้ก็เอามาวางไว้นี่มันบ่อนั้นเนาะมันบ่ออันนั้นมันบ่อสกปรกเนาะเพราะว่ามันมีอันผ้านี้กันไว้เนาะนี่เข้าปากสุดยอดเลยปลากระโฮแซ่บสุดๆเลย ต่อมา มากินเอียนฮ่องกงหรือว่าปลาไหลฮ่องกงแล้วแบบนี้เนาะแซ่บทุกอย่างแซ่บแล้วกันมันสิหวานน้ำมะพร้าวเพราะมันนะได้รสชาติเป็น original เลยเนาะอันนี้คือเอียนเนาะเอียนทะเลเอียนญี่ปุ่นเอียนฮ่องกงเนาะจุ่มลงไปฮาวลองนะสามี
นิดหน่อย
นิดหน่อยมอเฟิร์สนะ
more first. You try สามชั้น
โอเค เดี๋ยวในขณะที่อันนั่นเนาะจุ่มอันเอียนอยู่เนาะโบกะสิมากินหมูสามสั้นก่อนเพราะว่ามันสิสุกง่ายก่อนเนาะนี่มากินเลย
This สามชั้น from Spain.
อันนี้เป็นหมูสามสั้นมาจากประเทศสเปนเนาะนี่หวานน้ำมะพร้าวขนาดเลยท่านผู้ชมโอเคนี่มาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆ สุดยอดเลยท่านผู้ชม เอียนโอเคแล้วเนาะน่าจะได้ละ
Look like okay.
โอเค เอามาซีเมืองเอียนน้ำกันมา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  นี่ อืม อืม แซ่บ เอียนกับแซ่บ แต่ว่าโบว่าคิดว่าโบจะต้องอันจ้ำกับอันนี้ จ้ำกับอัน น้ำแจ่วเนาะ นี่ รสชาติแซ่บหลาย เอียนจะมีรสชาติแบบว่าอัน เลือดของเอียนทะเลเลือดของเอียนญี่ปุ่นอย่างสินะ เลือดของเอียนฮ่องกงสินะมันจะมีความแบบว่ามันจะมีพิษเนาะมันจะกัดลิ้นได้น้อยหนึ่งมันจะเป็นแฟ ฝาดฝาดเป็นอันนั้นนะมันก็แซ่บอยู่เด้สุดยอดเลยเนาะโอเคสุดยอดเลยเดี๋ยว โบกับแฟนจะขออนุญาตอัน มากินก่อนเด้อวันนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อโอเค ค่อยๆเบิ่งไปขอบใจที่ติดตามรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตให้แฟนกินก่อนตอนนี้ตากล้องเพิ่นอยากแหง <laughs> ขาลายขาลายงัวกรอบๆมาจ้ำกินกับน้ำแจ่วดีขมๆเนาะ นี่ ฟินขนาดเลย ปลากระโฮ นี่ เอียน เอียนฮ่องกง คนละตอน จุ่มให้แฟนพร้อมอันนี้ ขาลายญี่ปุ่น อันนี้คือจุ่มทกจุ่มทกเลยเนาะ นี่ มาจ้ำกินกับน้ำแจ่วดีขมๆนี่ นี่ สุดยอด ขาลาย ขาลายงัวกรอบๆ มาจ้ำกินกับน้ำแจ่วดีขมๆ เนาะ นี่ ฟินขนาดเลย ปลากะโฮ นี่ อຽน อຽนฮ่องกง คนละตอน จุ่มให้แฟนพร้อมอันนี้ ขาลายญี่ปุ่น อันนี้คือจุ่มทก จุ่มทกเลยเนาะ นี่ มาจ้ำกินกับน้ำแจ่วดีขมๆ นี่ นี่ สุดยอด ขาลายงัว ขาลายงามๆ เลย หวานน้ำมะพร้าวขนาด หิวหลายมื้อจนสั่น นี่ แล้วก็มาจ้ำกินกับน้ำแจ่วบีขมๆ เป็นตาแซ่บบ่ ขาลายน้ำแจ่วดีขมๆ เข้าปาก ฟินสุดยอดเลย
I can see your farming.
ปลาไหล ฮ้อน สุดยอด ชี้ปากกะโฮ เหื่อ เหื่อย้อย ขาลาย น้ำจิ้มแจ่วดีขมๆ ขมอำลำเข้าปาก หวาน เนื้อญี่ปุ่น อันนี้น่ะ ซี้นญี่ปุ่น นี่ น้ำแจ่วดีขมๆ เข้าปาก สุดยอด
เฮ้ย กิน 7 Up เราไม่กินเบียร์
เบียร์บ่มี ขี้คร้านไปซื้อ <laughs> โอเค ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้โบก็ต้องขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวโบขออนุญาตมากินต่อกับแฟนก่อน คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อ โบฮักเพื่อนๆ หมดทุกคนเด้อเพื่อนๆ เด้อ คันมักก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของโบเนาะ แล้วก็อีกบ่ดน เดี๋ยวโบจะไปเที่ยวที่ สปป.ลาว ประเทศลาว บ้านเกิดของโบ ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมเด้อว่าโบสิไปเที่ยวไสแด่เนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเนาะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี โบฮักเพื่อนๆ หมดทุกคนเด้อเพื่อนๆ เด้อ เจอกันในคลิปหน้า ไลฟ์สดหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย Love you everyone all the time บ๊ายบาย บ๊ายบาย มา มา บ๊ายบาย ตากล้องก็ได้ ตากล้องหิวหลายแล้ว บ๊ายบาย